กินแบบเมามันแต่ละตัว กินแบบเมามัน สงสารแม่บวบแล้ว ลูกตัวโตมาก กินเก่งมากนะคะท่านผู้ชม กินเก่งเหลือเกินแต่ละตัว ดูไล่หาหัวนมดูดกัน หาเต้านั้นเต้านี้ นมแม่มาบวบหมดแล้วมั้ง แม่มาบวบหมดนมแล้วหรือเปล่า แม่มาบวบผอมหมดแล้วเนี่ย หมีควายนะคะ ดูการเขียนอายไลเนอร์ของหมีควายนะคะ ถึงหน้าเธอจะดำ แต่เธอมีรอบดวงตาที่เป็นประกาย <laughs> สวยงามมองเห็นแต่ไกลมาก ถึงเธอจะหน้าดำ แต่เธอก็แอบเขียนอายไลเนอร์แบบอย่างเก๋ไว้เลย อันนี้สมแส ตัวที่สองฮิปโป ตัวที่สามหมีควาย ตัวที่สี่อูราอูตังหรือแป๊บซี่ แล้วแต่จะเรียก แม่บวบจู้จู้แม่บวบ แม่บวบสู้ๆนะคะ แม่บวบถึงกับเบือนหน้าหนี แม่บวบขออนุญาตลาพักร้อนค่ะทุกคน ขอลาออกจากการเป็นแม่หมาสัก 3-4 วันได้ไหมคะ แม่บวบถึงกับเบิร์นหน้าหนีเลยค่ะ หมีควาย ป๊าด เขียนอายไลเนอร์แหม คืองามแท้ล่ะลูก เขียนขอบตาแหม ป๊าด หน้าผัดเป็นดำๆ แต่ว่ามีการเขียนขอบตาบักงามพู้นแหล้ว ย้านหมู่บ่เห็นด้วยตาเพิ่นน่ะ เขียนขอบตาบักงามไว้พู้นแหล้ว อ้าว กินอิ่มแล้วอย่าแกล้งแม่ บางตัวนี่มีการอิ่มแล้ว กัดหัวนมแม่เล่น สงสารมาบวบแล้ว กินปุ๊บมีการแหนหัวนมแม่เล่นพร้อมแหม ปานเด็กน้อยอีหลีเนาะ หมาน้อย จักหน่อยแม่ก็มากอกคืนแล้วเนาะบัดนี้เนาะ คือคนนี่ติ แม่ก็มากอกคืนนั่นแหละนะ นี่ตัวนี้เลยค่ะ ตัวรังแกแม่นี่นั่น แหนหัวนมแม่เล่นนั่นนั่น เห็นอยู่เด้อ อุราอุตังเด้อ ฮะ เห็นแล้ว หีดหัวนมแม่เล่นนะ อุราอุตังนะ เอ้ย กินอิ่มแล้วก็หยอกแม่ตั๊ว เพิ่นกินนมอิ่มเพิ่นก็อยากหยอกแม่เพิ่นตั๊ว หยอกเพิ่นเฮ็ดอะไร มาหีดหัวนมแม่เล่นอยู่หั่นนี่แหม อันนั้นไปหยอกแม่ตั๊ว อุราอุตัง เพิ่นไปอ้อนแม่ เล่นกับแม่ตั๊ว หยอกแม่ หยอกแม่เบาๆ แม่บวบ ตังรักบวบนะ อุราอุตังรักบวบนะ รักแม่บวบนะ เพิ่นไปหยอกแม่ ไปกวนอ้วนต้านแม่อยู่ทางหลังนะ แม่หนีแล้วฮะนี่ เป็นจั่งใดบัดนี้ หือ แม่ลุกหนีเลยบัดนี้ อ้าว เกิด ทีนี้ก็เป็นการเล่นกันระหว่างเด็กกับเด็กนะคะ ทีนี้ ไม่มีแม่ให้อ้อนแล้ว แม่ลุกหนีแล้ว แม่หนีแล้ว หือ แม่หนีแล้ว เพิ่นก็หยอกกันเนี่ย บัดนี้เพิ่นก็หยอกกัน เดี๋ยวซุมเด็กน้อย